Jiky House ขอนำเสนอ บ้านที่แข็งแรงและโดดเด่นไม่เหมือนใคร บ้านพักคนงาน ขนาดความกว้างความยาว 3x3 เมตร ความสูงของตัวบ้านนั้นสูงถึง 2.4 เมตร ประตูแบบ isowall หนาถึง 2 นิ้ว เป็นประตูแบบบานผลักพร้อมลูกบิด ผนังหลังคาก็เป็น isowall ด้วย พื้นสมาร์ทบอร์ดปูทับด้วยกระเบื้องยาง ภายในตัวบ้านยังมีหน้าต่างบานเลื่อนเฟรมอลูมิเนียมสีขาว 1 ชุด โครงเหล็กที่เราใช้คือโครงเหล็กกัลวาไนซ์บอกไว้เลยรับประกันความแข็งแรงของตัวบ้าน และถ้าใครสนใจสั่งซื้อบ้านพักคนงานแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง ID Line @jikyhouse หรือโทรมาที่เบอร์ 092-442-3899 สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ